เอาเรื่องคนนี้ได้อาจารย์อยู่เรื่องครับผม
ขอขอพับลองได้ป่ะ จะเราจะจอยกันไงช่วงนั้นอยู่แล้ว คอพับ
น้องบูม check sound ไปแล้วนะคะ
เออลองคอพับก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
อ่าไลฟ์ฟรีวันนั้นนะคะอ่าสายซูมไล่เพิ่นไล่ออกสองเพจนะคะพี่น้องเพิ่นเพิ่นไล่ออกจากเพจหลักเพิ่นก็คือเพจสายซูมนะคะเวลาไลฟ์เสร็จอ่า
ลงแล้ว ตาดาตาตา
เพจซื้อตั๋วมันมันก็เลยบ่มีจากเพจบอร์ดแต่ไลฟ์เพจพี่ๆน่ะบ่มีแต่ว่าไลฟ์สดยังอยู่ในของเพจสายซูมนะคะไลฟ์ฟรีวันนั้นนะคะ พระเอกอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามนะคะ on tour นะคะ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ว่าผับปิดแล้วไม่เห็นมา โทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่า รอกินข้าวถึงที่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยว่าไม่นานแล้วต้องโทรกลับมา เอาสิว่าเป็นเสียงคนอื่นฉันเอง อาจารย์
เขาพูดมา ขอบคุณนะคะ แฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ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 แล้วตอนนี้หลับ
ซื้อบัตรกลุ่ม
หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเล
ปิดไลฟ์อยู่เซิงสาง
ย
เดี๋ยวอ่านุ่นไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวจะสร้างกลุ่มนะคะพี่น้อง
แฟนคุณใจน็อก น็อกน็อกน็อก
เดี๋ยวจะสีไลฟ์
แดกดักสั่งตบ
สามารถซื้อได้หลังจากที่นุ่นอ่า
ตบตบตบรีบมารับก่อน
ไล่ สด
ค่อยไปเคลี
เสร็จนะคะพี่น้อง
ยร์กัน กูเรจริงไม่ธรรมดาไม่ผสมโซดาเติมจนเต็มอัตราจุดจบนะของสุราเอาคอพับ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 ได้เวลาเอาคอพับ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  อีกกี่โมงแล้วทำไมไม่กล้าก็ผับปิดแล้วไม่เห็นมา โทรจิกจนเมื่อชาก็ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจหรือเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานแล้วต้องโทรกลับมาเอาสิว่าเป็นเสียงมันเพี้ยนนิดหนึ่ง ยืน โทษนะครับ แฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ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 แล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณได้น้อง น้องน้องน้องแดกเมาจนน้อง พี่มารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน แฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย เอ่ยแฟนคุณได้น้อง น้องน้องน้องแดกหนักสัตว์ต๊อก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 รีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน ร้านกำลังเปิดกำลังปิด อุ้ย น่ารักมากเลย ลูกใครเนี่ย ยืมไปเล่นบ้านได้ไหม ได้ครับอาจารย์เล่นไปก่อน เออแล้วก็
อีกสักรอบไหมล่ะ
ได้แล้วไม่เป็นไรหรอก
เอาอีกสักรอบก็แล้วกัน
ได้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 เลย อ่า
ฝากด้วยนะกลุ่มปิดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
อาจารย์ครับแล้วก็เข้าวินรอเอาไว้ร้องช่วงท้ายด้วยครับ ได้ได้ครับ เข้าวินรอ
ทีมงานอาจารย์ดนตรีนะคะ ใช่ค่ะรอบวันที่สองที่สามต้องเป็นรอบใหม่แล้วค่ะ หลังจากจบวันนี้นะคะ
ช่วงท้ายเลย
ช่วงนี้อาจารย์ดนตรีก็แจกเพลงเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าทั้งคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหม่แล้วก็เพลงที่มาที่ปล่อยไปนะคะ วันนี้บ้านใช่ค่ะยังอยู่ของรอบเมื่อวานอยู่ อืม ปักหมุดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ อ่ายังวันนี้ยังเป็นรอบของ วันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งอยู่นะคะ รอบใหม่จะเป็นพรุ่งนี้นะคะวันนี้เรายังยังอยู่รอบเก่าอยู่เด้อ ถ้าใครซื้อเมื่อวานวันนี้ไม่ต้องซื้อนะคะ ดูได้สองวันนะคะแต่ละรอบดูได้สองวันนะคะ วันนี้ดูรวมกับเมื่อวานใช่ค่ะ พรุ่งนี้จะเป็นรอบใหม่รอบสองสี่เจ็ดนะคะพรุ่งนี้ ยังไปอยู่นะคะ พระเอกยังไปด้วยอยู่จ้า ปีนี้นะจ๊ะ
ป้า คือเก่าแห้งแต่เสื้อม่วงสมสีน้ำเงิน <laughs> กาตบ
ไม่ใช่พระเอกในหัวใจน้อง ไม่ใช่
บ่ได้รับได้นอนจ้าน้องนุซีทักซีวีเจนจ้า
พระรองในห้องใจ หล่อน ไม่ใช่ดาวร้ายในใจเจ้า
คือวันที่สามสิบเอ็ดน่ะ โอ้ยวันที่สามสิบเราปัดมาเป็นสามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งนะคะเพราะว่าวันที่สามสิบเรา
จะว่าเงียวแง่งอน แต่รักมันจะล้น
ไลฟ์ฟรีนะคะวันนั้นนะคะ
ล้น คืนนี้ดูนี้ก่อน ฝากละครด้วยนะครับกลับมา on air
อ๋อใช่ใช่ใช่วันนี้วันนี้
ตอนนี้ละครกลับมา on air ครับมา rerun ใหม่หกโมงเย็นถึง ถึงทุ่มกว่าๆครับทั้งช่อง เจ็ด เอส ดี ครับปล้นเหนือเมฆครับ
นี่ นี่
ไปดูแล้วสืบคดีว่าจะเป็นไงบ้างพี่เบนซ์ด้วยเรากลับมา on air ครั้งครับ
น
พี่เบนซ์นี่ต้องจับตาดูนะสองวิ
ี่
ห้ามกระพริบตาเลย
ห้ามกับพริบตา
คือจะทวนไหมบอกค่ะ ข้อพับไปได้ดีบอกหรือจะทวนไหม
ฝากละครของพระเอกด้วยนะคะ
ฮะ โอเคเอาลองมึงไหมค่ะลองมึงไหม
อะไร
อ๋อลองให้อาจารย์เก็บ ไล่คอร์ดดู
เพลงอะไร
คอร์ดพับไปไหน
อ๋อได้ได้ได้
ตั้งแต่มีพระเอกมากคอยบ่เคยได้นอนเต็มอิ่ม
แต่ช่วงนี้ก็ดูหมอลำซิ่งกันก่อนนะครับแต่ถ้าว่างเปิดทีวีด้วยนะครับ
<laughs> สู้ไปด้วยกันนะคะ นี่
ช่อง เจ็ด เอส ดี ครับผม
ดูสองจอไปเลยค่ะ
ครับผม
ไม่ว่างค่ะเขา ตูดดูเพจอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
เลื่อนดูเพจนุชซี่อย่างเดียว
บอด ไป เอฟ ซี เนาะ จอบเดี๋ยวนี้
เออต้องบอกว่าปล้นเหนือเมฆเนี่ยสืบคดีเนี่ยคือสุดยอดมากเรื่องนี้ฝากด้วยครับกำกับโดยพี่
นี่
คุณอาทองก้อนที่เสียไปแล้วนะครับพร้อมกับพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ
อืม
ทางโคลิเซียมจำกัดครับ
ใช่ค่ะละคร
แต่ค่ำคืนนี้นะครับใครก็ยังดูหมอลำซิ่งกลุ่มปิดที่ซื้อบัตรใครยังไม่ซื้อก็ยังซื้อทันนะครับ
คนรีลั่นมือนี่พี่น้อง นี่นี่
อะไรฮะ ดูที่หน้าตาครับ
โอ้ย เบนแน่นอน
พระเอกหลายคนครับเพลงนี้หลายคน
ใช่ค่ะตอนนี้ดูทั้งละครทั้งไลฟ์
เราเราจะทำหนังสั้นนะคะอาจารย์นักดนตรีก็มีส่วนร่วมในการแสดง
อ่าเราจะมีมีโปรเจกต์ทำละครสั้นด้วยครับ
อ่า
ว้าวโปรเจกต์ทำละครสั้นก็มา
เจ้าเล่นเป็นยาย เออ
อืม
ฟังก่อนก็ได้ค่ะอาจารย์ พวกมูซิบอล นิทานกล่อมสู่พี่น้องฟังจ้ะ สวัสดี เอฟ ซี แม่แม่ทุกท่านนะคะอีพออีแม่ที่ แฟนคลับที่เขามาหอดแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ครับผม
พี่น้องชาวศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยบ้านอาจารย์บิวมือกล้อง ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
ดูแล้วค่ะช่องเจ็ดเมื่อกี้ยังไม่เห็นน้องเบ้นเลย
อย่าไปลอยสีเมียกันมันสิถือปืนใต้
ห้ามห้าม ห้ามรับตาที่พี่น้องต้องสองวิ
แหม
สี่ซื้อโทรศัพท์จากสามเครื่องแล้วจ้านุชสี่
ขอบคุณไก่ย่างห้วยทับทัน แม่นบ่ทั่วถึงบ่ ไก่ย่างห้วยทับทันจากอาจารย์บิว เอามาฝากทีมงานนะคะ เดี๋ยวหลัง <coughs> เราจะใช้ฉากเวทีของเราใหม่ประมาณวันที่
สิบเอ็ดสิบวันที่สิบ
น่าจะสิบสอง สิบเอ็ด
ไม่ทันหรอครับ
พี่จนไปหน่อย
สิบเอ็ดสิบสอง
น้องคอยไม่ไหว ปล่อยไปตามกรรม
ขอเพลงรักน้องพรหน่อย
<coughs> ใจเอ๋ยใจไม่รู้เป็นไง อยากไปแต่บ้าน
นี่
พี่อยาก
บ้านใครคะ
อะไรครับ พูดอะคนที่รักก็โอเคคนที่ไม่รักก็แคปไปด่าคนเรื่อยเลยโห โอ้แกด่าเรื่อยเลยอะแกด่าหิวแสงบ้างอะไรบ้างแกพูดไปเรื่อยเลยโห ปีใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่เนาะ โหก็ปองเลย
ร้องเพลง
ไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้าน พี่อยากไปนอน ที่บ้านอะไรนะครับ อะไรฮะ เว้นไว้ครับเว้นไว้ครับ ครับ เดี๋ยวพอร้องว่าน้องพรก็ไปถามว่าเป็นน้องพรเป็นใครอีก นะโหเป็นประเด็นไปเรื่อยเลยบ้าบอจริงเชียว โมโหเดี๋ยวคืนนี้ออกเที่ยวซะเลย
เนอะ
นั่นก็ไปกับอาจารย์นักดนตรีสิบ้านเขาอยู่แถวนี้สิบกิโลจริง
จริงเหรอ
หนูลงมาพูดข้างล่างลูก
อ๋อ
บ่มีอีหยังมีแตะเวาจะเป็นบ่เป็นเตี้ยเวา
ขอโทษครับลุง
ขอโทษครับลุงแล้วก็มา
สไลเดอร์กับเด้งดึงมาลูกมามาเร็วๆมาเล่นสไลเดอร์กับเด้งดึงมาลูกมา
อะไรแม่แม่อะไรนะเมื่อกี้
แม่จินตลาก็มาด้วยนะวันนี้แม่จินมาด้วยนะครับ cover cover แม่จินแม่จินเป็นไงบ้างครับแม่จินจ๋า อ่ะเงียบเงียบเอาเป็นจิตจะลักษณะก็ไม่เล่น
ไม่ ไม่จินไม่มาน้องพิมพ์นาคำไฮมา
อ๋อ
อืม มาไหมคะน้องพิมพ์
โอ้ย โอเค วันนี้หญิงลีมาค่ะ นะคะเออ
สวัสดีสองพันท่านนะคะ
พี่อ่างก็มานะ
ลงมาค่ะลงมาเลยค่ะ
เมื่อคืนมาสิเรียนตลกเลยบนเรียนเตรียมอัน
แม่จินแม่จินช่วงนี้แม่จินเป็นไงบ้างครับผลงานเพลง แม่จิน
<laughs> แม่จินจำเสียงไม่ได้แม่จิน cover ท่าค่ะ มา
มาครับขอพับอีกเที่ยวหนึ่งนะแม่จ๋า
มา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน
ก่อนจะแบกรักพูดก่อนค่ะมันเหนื่อยค่ะ เนาะ พูดเหนื่อยเนาะ
ก็แบก แบกแบกแบกมาทั้งชีวิตแล้ว ตายแล้วไปเลยฮะนางเอก
แม่น้องเต้ยแม่น้องเต้ยรังสิมา
แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะแม่
แม่เต้าอ้วนนะคะ
ทองสวยมากเลยครับ กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมา
มีคุณยายคุณตาด้วยนะคะ
โทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตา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 ดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอาเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานแล้วต้องโทรกลับมา เอาสิว่าเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะจ๊ะ แฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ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 แล้วตอนนี้ล่ะหลับหลับหลับไม่รู้เรื่องอาจารย์อย่าเบาไปอย่าเบาไปครับผมแฟนคุณได้น้อง น้องน้องน้องเบาเรื่อย น้อง น้อง รีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน เรจริงไม่ธรรมดาไม่ผสมโซดาเติมเต็มอัตราจุดจบนะของโซดาคอพับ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 ในเวลาเอาคอพับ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  วันนี้นะครับทุกท่านรีบเข้า จับจองเป็นของที่นั่งนะครับผมหน้าเวทีนะฮะ กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมา โทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่า รอกินข้าวจะจะหกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานละต้องโทรกลับมาเอาระวังเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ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 แล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณใจน้อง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 แดดหนักสั่นตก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 รีบมารับก่อนไปไปเคลียร์กัน แฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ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 แล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย เอ้ยแฟนคุณใจนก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 แดดหนักสักตก ตกตกตกรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน ร้านกำลังปิดเพลงนี้จบกลับบ้านได้เลยนะแม่นะ
เฮ้ยยังยัง
เดี๋ยว
ไอ้ยังไม่เลิกเลยจะให้กลับบ้านแล้ว
ไอ้บ้า
วันนี้เล่นไวเลิกไว ขอบคุณครับ สนุกกันเด้อแต่อย่าตีกันเด้อครับพี่น้อง
<laughs> เมื่อคืนที่ล่ะ
แถวนี้เขาไม่ตีกันค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
โอเค เช็คไม่หนูแน่จะเพลงอาจารย์เพลงยังก็ได้
ไม่เอาแบบนี้เลยนะครับคุณพ่อขอบคุณครับ
ต้องเรียกคุณพี่นะถึงจะไม่ลด
น้องชาย
น่ารักทั้งคู่ฝากกลุ่มปิดด้วยนะคะ
ที่ชอบอ่ะ มา อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนลงหมดเสียงซอเมื่อได้ฟังยามได้ อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจ จากแฟนผู้ใดมาสีโซตามลม อยากได้และอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นนุ่มตากลม แป้วแต่เสียงไอ้ซีซอปากลมแป้วแต่เสียงไอ้ซีซอปากลมอยากพออยากชมก็คือสิเป็นบุญตาวัดกระดาษพลงมดได้พี่วัดกระดาษพลงมดได้พี่เกิดแต่ว่าดีเสียงซ้อไอ้สมมาเงินดังว่าตอนนั้นฉันนั่งอยากมาเป็นผู้หลงหลงนำสาวเจ้าสาวในบ้านก็คือกันเด้อพี่สาวในบ้านก็คือกันเด้อพี่สักคนสาวพี่ก็สาวไอ้บ่ดังเตือตั้งใจเป็นอยากมาเป็นอากิจหลงนำซ้ออายกดมันใจละอ่อนอี อ่อนเป็นตาอ่อนซ้อนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายไอ้ห่าวแท้พี่ สับสายไอ้ห่าวแท้พี่จากแม่อายสีละวันนี้แน่นอน สอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากได้อยากเอาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาพันสีมาเป็นเคยพอ เอาพันสีมาเป็นเคยพอมาไว้อ่อนอ่อละสีซอ น้อง เสียงซ้อนยังมันยังดังเสียงซ้อนยังมันยังดังเป็นบาลักยังเทวสีต้องแม่พี่สีสมตังลงต้องแม่พี่สีสมตะลงส่งหัวใจคนรอส่งซ้อเสียงเสือ ส่งสาย นอเสียง
โอ้
โอเคขอบคุณค่ะ
ร้อยแล้วนะคะบอสเช็คซาว
ต้องไปกินน้ำเงี้ยวเลยค่ะจ้ะ
บอสบอสนี่บอสจะหัว
ไปกินน้ำแล้วไงไปเยี่ยว
บอสบอสบอสนี่บอสจะหัว